โลกาธิปติสหัมปติ สัอัญชลีอันติวรังปัจจิจลาตันติตาสตาปปรัตถะจาติกา เอเตสุธัมมังลุกัมปิมังปาทา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พระมาติมาตาปิตโร ปุพพาจริยาติวุจเร ติณโอกาสต่อไปนี้ อาตมภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา จะได้ยกเอาหลักพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาชี้แจงแสดงให้ท่านทั้งหลาย ที่ได้มาประชุมพร้อมกันณ ฌาปนสถานวัดปทุมคงคาแห่งนี้ เนื่องจากวันนี้ ลูกหลานของคุณแม่นิรมนส่องศพ ซึ่งประกอบไปด้วยท่านพระครูใบดีกายุทธพลสุวโจ ผู้เป็นบุตรชาย คุณแม่อำนวยสังขศิลามารดา คุณแม่สมานมลิซ้อนอา สิบโทบุญเพิ่มสทบุญเพิ่มคุณแม่ทองเกลี้ยงส่องศพอา คุณแม่วิไลส่องศพอาคุณพ่อพนัสอุปชิตบุตรเขย คุณแม่พิไลพรส่องศพบุตรสะใภ้ คุณแม่กัญญาภักดิ์ส่องศพบุตรสะใภ้แม่คุณแม่ดวงหทัยคุณพ่อไพศาลแสนกรุงหลานสาวและหลานเขย คุณวรินทร์คุณพยุงศักดิ์กองพิธีหลานสาวหลานเขยพร้อมด้วย ลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนผู้เป็นเจ้าภาพ ได้นำศพของคุณแม่นิรมนส่องศพ นะได้ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านเลขที่1หมู่ที่1บ้านเมืองบัว หลังจากที่คุณแม่ได้เสียชีวิตลงนะก็ได้ บำเพ็ญกุศล ตามประเพณี และวันนี้ก็ได้เคลื่อนศพของคุณแม่ มาประกอบพิธีในการฌาปนกิจ ที่เมรุวัดปทุมคงคานะ ได้แห่เวียนศพรอบเมรุ3 รอบ ตามประเพณี คำว่าเมรุก็มาจากเขาพระสุเมรุนะญาติโยมทั้งหลาย เขาพระสุเมรุนั้นเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนะ ซึ่งประกอบไปด้วย เจดีย์ประกอบด้วยภูเขานะ ด้วยปราสาทที่อยู่ของทวยเทพทั้งหลายล้อมรอบนะ ก็เราได้เปรียบเมรุเผาศพนี้เป็นเขาพระสุเมรุ นะก็คือเวียนรอบเขาพระสุเมรุ3 รอบ แล้วก็จะได้ประกอบพิธีฌาปนกิจศพ หลังจากที่คุณแม่นะได้เสียชีวิตลงนะก็ถือว่าเป็นการสูญเสีย บุคคลผู้เป็นที่รักของลูกหลานญาติพี่น้องนะเพราะว่า คนที่รักกันนะก็มีความรู้สึกถึงความอาลัยรัก ความห่วงหาอาวรณ์นะความ คิดถึงอะไรต่างๆนะนี่เป็นธรรมชาติของมนุษย์ปุถุชน เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องจากไปนะก็ย่อมนำความเศร้าโศกเสียใจเป็นธรรมดานะก็ขอแสดงความเสียใจกับทางท่านเจ้าภาพที่ต้องสูญเสีย บุคคลผู้เป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ การที่คุณแม่นิรมนส่องศพเป็นไปอย่างนี้เนี่ย ก็เป็นไปเพราะเป็นไปตามอำนาจ ของสัจธรรมอำนาจของความจริงหลักความจริง ว่าความจริงที่มันเกิดขึ้นในโลกใบนี้นี่ มันเป็นอย่างนี้นะก็คือมีความเกิดขึ้น แล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงมีความแตกดับสลายไปในที่สุด อย่างที่เราเห็นกันมาหลาย ไม่รู้กี่ครั้งหลายร้อยหลายพันครั้งนะจากการที่ต้องสูญเสีย บุคคลทั้งที่เป็นที่รักบุคคลทั้งที่เรารู้จักมักคุ้นนะเราก็เห็นกันอย่างนี้ นะเป็นไปเพราะ อำนาจ เป็นไปตามกฎธรรมชาติเป็นไปตามกฎของธรรมดา เป็นไปตามกฎของไตรลักษณ์หลักไตรลักษณ์หลักความเสมอภาคความเสมอทีความเท่าเทียมนะ ก็จะเป็นไปอย่างนี้นะถามว่าจะไม่เป็นไปได้ไหมนะก็ ไม่ได้นะปฏิเสธไม่ได้ว่าจะต้องเป็นไปอย่างนี้นะมันเป็นธรรมดา เป็นธรรมชาติเป็นสัจธรรมนะเป็นสัจธรรม ฉะนั้นการที่คุณแม่จากไปก็ถือว่าท่านหมดภาระหรือว่าอายุท่านทำมาแค่นี้บุญทำมาแค่นี้ท่านก็จากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับ ไปมาอย่างไรท่านก็ไปอย่างนั้น ทีนี้การที่ คุณแม่ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ มีคุณค่า นะมี ถือว่าเป็นหลักใจเป็นร่มโพร่มไทรของลูกของหลานได้พึ่งพาอาศัย ร่มไม้ร่มเย็นร่มเงาของคุณแม่ คุณแม่ที่สำคัญก็คือเป็นผู้ที่ มีความสำคัญต่อลูกนะ ลูกนะใช้คำเรียกผู้ที่ให้กำเนิด ตัวเองว่าแม่เป็นคำเรียกที่มีที่สั้นๆแต่ว่าความหมายเนี่ยยิ่งใหญ่มากสำหรับลูก ในทางพุทธศาสนานี่ พระพุทธเจ้าท่านยกย่องเชิดชูคุณแม่ ว่าเป็นบุคคลที่หาได้ยาก ในโลกนี้นี่มีแค่ พ่อกับแม่นะที่จะถือว่าเป็นผู้ที่มีความสำคัญต่อลูก เป็นผู้ให้กำเนิดลูก ถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ลูกก็ไม่มีลูกนะอันนี้ก็คือทุกคนเข้าใจอย่างนี้อยู่แล้ว ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงยกย่องเชิดชูแม่ว่าเป็นบุคคลที่หาได้ยาก บุคคลหาได้ยากมีทั้งสี่ประเภทเป็นเรียกว่าบุพการี บุพการีก็คือบุคคลผู้ที่ทำประโยชน์ทำคุณงามความดีไว้ก่อน โดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนนะอันนี้ก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็จัดเข้าในหนึ่งในบุพการีทั้งสี่ ก็คือผู้ที่ทำคุณงามความดีไว้เพื่อลูก ที่สำคัญก็คือให้กำเนิดลูกออกมา ทีนี้คุณแม่นิรมลเป็นผู้ที่มีความดี เป็นผู้ที่โชคดีนะ มีความดีอย่างไร คุณแม่มีความดีเพราะคุณแม่เป็นแม่ของพระนะเป็นแม่ของพระ ให้กำเนิดลูกชายออกมาแล้วลูกชายก็ได้บวช ได้เห็นชายผ้าเหลืองของลูกชายนะอันนี้ถือว่าคุณแม่มีความดีมีโชคด้วย นะมีโชคที่มีลูกชายแล้วก็ลูกชายได้บวชนะถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะแม่ทุกคนปรารถนา อยากจะมีลูกชายนะมีลูกสาวแล้วก็อยากจะได้ลูกชายเพราะว่าลูกชายนั้นนะได้เป็นเหตุให้คุณแม่เนี่ย ได้เป็นญาติในทางพระศาสนาได้ใกล้ชิดพระศาสนานะทำอย่างอื่นก็ยังไม่ใกล้ชิดนะการที่ได้บวชลูกบวชหลานในพระศาสนานี่ ถือว่าเป็นความใกล้ชิดกับศาสนาอย่างยิ่งฉะนั้นคุณแม่ เป็นผู้ที่มีความโชคดี เป็นผู้ที่มีความดีนะเป็นแม่พระของลูกนะถือว่าคุณแม่ได้ มีความสำคัญกับลูกแล้วก็ลูกเป็นผู้ที่ชักนำคุณแม่ได้เข้าใกล้พระศาสนา ฉะนั้นการที่คุณแม่ได้เกิดมาแล้วนะคุณแม่ก็ได้ทำหน้าที่ของความเป็นแม่โดยที่หน้าที่นั้นเนี่ย คุณแม่ไม่มีใครสอนไม่มีใครบอกนะไม่มีใครสอนไม่มีใครบอก เรียกว่าสอนเองสอนให้ลูกรู้จักคนโน้นคนนี้ รู้จักกินโน่นกินนี่รู้จักอันนี้ทำแล้วทำได้ทำไม่ได้ เป็นคนสอนคนแรกนะที่สอนให้กับลูก ในทางพุทธศาสนาเรียกว่าเป็น อาจารย์เป็นครูคนแรกของลูกนะและอีกอย่างก็ถือว่าเป็นพระพรหมของลูกนะเป็นพรหมของลูก ในหลักศาสนาพราหมณ์เนี่ยพรหมมีสี่หน้า สามารถที่จะมองเห็น เพศภัยทั้งสี่ทิศ ที่จะมา เข้ามาทำร้ายนะก็จะมองเห็นได้พ่อแม่ก็เปรียบเหมือนพรหม เปรียบเหมือนพรหมก็คือ มีคุณธรรมสี่ข้อ นะมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นคุณธรรมของพรหมที่อยู่ในจิตในใจของพ่อของแม่โดยที่ไม่มีใครบอกใครกล่าว นะเกิดขึ้นเอง เกิดขึ้นเมื่อรู้ตัวว่าแม่จะมีลูกนะแม่จะมีลูกไม่ว่าจะเป็นลูกหญิงลูกชาย คุณธรรมทั้งสี่ข้อมันก็เกิดขึ้นนะเกิดขึ้นแล้วก็ ปฏิบัติอยู่ในคุณธรรมนั้นนะจน วาระสุดท้ายของคุณแม่อันนี้ก็คือคุณธรรมที่เป็นเครื่องอยู่ของพรหมนะเป็นคุณธรรมของผู้หลักผู้ใหญ่ นะมีความเมตตาความรักใคร่รักโดยที่ไม่มีอคติ รักที่ไม่มีกิเลสนะเป็นผู้ที่มีความกรุณาความสงสารนะเมื่อลูก ไม่สบายนะเจ็บไข้ได้ป่วย พ่อแม่ก็ทนทุกข์ทรมานด้วยนะมีอุเบกขามีมุทิตานะมีความยินดีเมื่อลูกประสบผลสำเร็จนะลูกเจริญก้าวหน้า ไม่ว่าจะเป็นในหน้าที่การงานในการศึกษานะและข้อสุดท้ายก็คือมีอุเบกขามีความเป็นกลางนะมีความเป็นความมีความเที่ยงธรรม ต่อลูกทุกๆคนนะรักลูกทุกคนเสมอเหมือนเท่ากันทั้งหมดนะอันนี้ก็คือคุณธรรมของคุณแม่ที่ ถือว่าเป็นคุณธรรมของพระพรหมนะ ทีนี้คุณแม่นะเมื่อคุณแม่จากไปแล้วนะลูกหลานหลาน ก็ถือว่า ยังห่วงยังหาอะไรท่านอยู่นะในทางพุทธศาสนาก็มีข้อปฏิบัติ ที่จะทำให้คลาย จากความห่วงหาอะไรได้ก็คือการที่ได้ทำทักษิณานุประทาน อุทิศไปให้ท่านยิ่งรักยิ่งคิดถึงมากเท่าไหร่ แล้วก็ยิ่งอุทิศไปให้ท่านนะให้เปรียบ เทียบกับชีวิตของเราว่า เราจะต้องกินต้องใช้ ทุกวี่ทุกวันทุกเวลาตลอด คนที่จากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยไม่มีอาชีพอะไรนะไม่สามารถจะทำอะไรได้ จะทำความดีก็ไม่ได้ทำความชั่วก็ไม่ได้ นะที่จะทำได้ก็คือรอรับทักษิณานุประทาน จากลูกหลานญาติพี่น้องที่จะอุทิศไปให้ ฉะนั้นถ้าเรานึกถึง ในอุปการะคุณของท่านนึกถึงคุณงามความดีของท่านที่มีต่อเราเราก็ อุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านเมื่อมีโอกาสนะฉะนั้น สิ่งที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ที่บนเมรุนะหรือว่าบน จิตกาธานก็คือร่างอันไร้วิญญาณของคุณแม่เนี่ยคุณแม่ทำเป็นตัวอย่าง ทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเมื่อเราเกิดมาแล้วเราก็ต้องดับสลายไปอย่างนี้แหละ ไม่มีอะไรที่จะติดเนื้อติดตัวไป ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองเรือกสวนไรนาทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นของโลกไปทั้งหมดเลยไม่ใช่ของคุณแม่ไม่ใช่ของใคร คุณแม่ก็ไม่ได้เอาอะไรไปนะ ไม่ได้เอาอะไรไปสักอย่างเลยนะ สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือคุณงามความดีของคุณแม่อยู่ในจิตในใจของลูกของหลานนะดังคำ โบราณที่ว่าเขาของตนสั่งสมเก็บไว้ ตามทรงหายย่ำเมือเฮาตาย บ่ไปไก่เพียงเฮือนเฮาอยู่ ฝูงเพื่อนหมู่ญาติมิตรสหาย ตามเฮาไปพ่อตะหอดปาซา บุญบาปกล้าเฮากอเฮาถ้ำตามไปน้ำทุกหนทุกแห่งบ่แกล้งเว้าข้ามหนีแมนจริงก็คือบุญกุศลที่ยังปรากฏอยู่เหลืออยู่นะ ที่อยู่ในจิตในใจของลูกของหลานเท่านั้นส่วน ร่างกายของท่านก็เป็นไปตามธรรมชาติไปตามธรรมดาไปตามกฎของความเป็นจริงจะเป็นอย่างนี้นะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้มาร่วม ส่งสการในวันนี้เรามาในฐานะญาติของคุณแม่ ญาติมีสองอย่างก็คือญาติสายโลหิตก็คือผู้ที่กล่าวนามไปแล้วส่วนญาติอีกประเภทหนึ่งก็คือญาติธรรมนะอย่างญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมส่งสการวันนี้นี่ ไม่ได้เป็นญาติสายโลหิตแต่ว่าเป็นญาติธรรมอาศัยธรรมะ เป็นสื่อในการที่จะได้ มา ดูทุกข์ดูยากกันในวาระสุดท้ายนะเป็นญาติธรรมนะเป็นญาติธรรม ญาติที่จะเกิดจากคุณธรรมก็คือวิสาสิกธรรมความคุ้นเคยไม่ว่าจะเป็นความคุ้นเคยกับตัวของคุณแม่โดยตรง หรือคุ้นเคยกับญาติของท่านคุ้นเคยกับลูกกับหลานของท่านก็ถือว่าเป็นผู้มีวิสาสิกธรรมเป็นญาติธรรมจึงได้มา ส่งสการในวันนี้การตายของคุณแม่ก็ทำให้ญาติทั้งหลายทั้งสองอย่างทั้งญาติธรรมแล้วก็ญาติ สายโลหิตปรากฏตัวนะตามภาษิตบาลีที่ว่าโสยาติธรรมโมจายังนิทัสโตนิทัสสิโต การตายของคุณแม่ทำให้ญาติปรากฏ คนนั่นก็แม่คนนั่นก็มาคนนี้ก็มานะอย่างอาตมาก็ไม่ใช่ญาติแต่ว่าก็ถือว่าเป็นญาติทางญาติธรรมนะทางญาติในวิสาสิกธรรมของ ลูกชายของท่านนะก็ได้มีโอกาสได้มาส่งสการในวันนี้ก็นี้ก็คือบุคคลที่มาร่วมในงานศพนะของคุณแม่นิรมนส่งศพในวันนี้เอาละ การแสดงพระธรรมเทศนาก็คงเป็นตามสถานการณ์นะ สถานการณ์ตามที่ทางราชการได้กำหนดว่าการจัดพิธีการจัดกิจกรรมต่างๆก็ไม่ให้ยืดเยื้อนะให้เป็นไปตามพอเหมาะพอควรก็คิดว่าการแสดงพระธรรมเทศนาก็คงจะสมควรกับเวลาสมดังภาษิตที่ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นในเบื้องต้นว่าพรหมาติมาตาปิจโร พุพาจริยาติอุจเรซึ่งแปลว่ามารดาบิดาท่านว่าเป็นพรหมของลูกเป็นอาจารย์เป็นครูคนแรกของลูกนะคุณแม่ก็เหมือนกันฉะนั้นนะบุญกุศลส่วนใดที่คุณแม่นิรมนส่องศพท่านได้กระทำไว้ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็บุญกุศลใดที่ลูกชายลูกหลานญาติพี่น้องได้กระทำบำเพ็ญมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ขอบุญทั้งสองอย่างนั้นจงมารวมกันเข้าเป็นพระปัจจัยนำไปซึ่งดวงวิญญาณของคุณแม่นิรมนส่องศพให้ได้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพหากว่าดวงวิญญาณของคุณแม่ตกทุกข์ประการใด ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์ถ้ามีความสุขแล้วขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปและก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมส่งสการในวันนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญเจริญในธรรมะของพระพุทธเจ้ามีอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัตินึกคิดปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอความนึกคิดความปรารถนานั้นจงสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายจงทุกประการ ดังชี้แจงแสดงมาก็สมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้